สวัสดีครับผมพบกับสายล่าคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็ออกมาหาต่อไก่ครับผม มากับ บักสายล่าครับผม นี่ <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ มาเบิ่งทำเลครับผมเป็นห้วยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นห้วยครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งทำเลครับผม นี่ครับผมวันนี้ มีห้อยเคียอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม มีห้อยเคียอยู่ครับ เดี๋ยวหาทำเล ว่างบักสายลาดน้ำนี่แหละครับผม ดู ทางนี้ก็เป็นห้วยมาสองทางครับผม นี่ มีห้อยเคียอยู่ครับ นี่ บโลมันขี่ไก่หรือขี่นกครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ ห้วยมาทางนี้ทางหนึ่งครับผม แล้วก็ทางนี้ทางหนึ่งครับ เดี๋ยวก็เสียเอาบักสายลา วางไว้มองนี้ครับผมแล้วก็สิขึ้นไปซุ่ม ทางบนนู่นครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้สายล่าเนี่ยครับผมมื้อนี้ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องหาต่อไก่ครับผมมื้อนี้ นี่ บักสลาครับ ซึ่งบางท่านคอมเมนต์เข้ามาครับผมบอกว่ามันเสียงบ่ค่อยดีส่ำใดครับผม แต่ว่ามันก็ จัดมาสองแต้มแล้วก็ได้พี่น้อง นี่ครับ มันก็เก็บมาสองแต้มแล้วครับผม ดูครับผมมื้อนี้สิได้แต้มที่สามบ่ครับผม ทำเล น่าสิพ่อมีตัวอยู่แล้วพี่น้องเพราะมันมีห้อยเคียอยู่ครับผม นี่ห้อยเคียห้อย น้ำมันอยู่นี่ครับผม นี่ ครับ มีมองน้ำนี่ครับผม นี่มันน่าสิมาหาเคียหากินน้ำย่ำบายตรงนี่แหละครับผมรู้แล้วครับ ห้วยมันก็ยังบ่ทันได้แห้ง สำไรหรอกพี่น้องพอมีน้ำขาดเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ครับผม ทำเลดีครับผมมื้อนี้ เอาไก่ไว้ข้างล่างครับผม คนอยู่ข้างบนครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวว่างบักสายลาก่อนพี่น้องเราขึ้นไปซุ่มน้ำกันข้างบนนู่นครับผม สีมันประมาณรอรับชมครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้สายลาเนี่ยครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยพี่น้อง บักสายลามันอยากออกแล้วครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าๆครับผม มาสายครับผมวันนี้ ไปลุยกันเลยครับผม บักสายลาลักหลุดพี่น้อง ไอ้ตัวนั้นอยู่นู่นครับผม ไอ้ตัวนั้นอยู่ทางนู้นครับ บักสายลาอยู่นี่ครับ ลักมาหลุดพี่น้อง มันไม่ยอมบินลงมาครับผม ถึงถอยนะพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่งรออยู่นานแล้วครับผม บินลงมาแล้วครับ ใช่ครับบักสายล่ากะ ลักหลุดพี่น้อง บักสายล่ามันเป็นหินครับพี่น้อง ทางนี้มันเป็นหินครับนี่ มันปักบ่ทันได้เข้าหรอกพี่น้อง ครับผม ทำนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บพี่น้อง มีรอยเคลียร์อยู่ครับผม นั่งอยู่ทางนี้เนาะ ใส่ถนนเลยครับผม ปั๊บครับผมพี่น้อง นั่งนานแล้วครับผมมันเกาะอยู่ทางบนนี่พี่น้องมันมาเลาะทางนี้ครับผมแต่ก็ขึ้นไปทางเรื่องนี้ครับผม ขึ้นอยู่ทางเทิงนี่ครับก็เลย ลองใส่ดูครับผมถูกเฉยพี่น้องเฮดช็อตครับผม ประมาณ เรดดอทตั้งไว้ประมาณ15 เมตรครับผมตัวนี้ก็ยิงประมาณเกือบ30ครับ มันก็ยังถูกได้พี่น้อง โอ้ ก็ถือว่า หมานครับผม บักสายล่า ดูผลงานครับผม นี่ โอ้ตาย ห้อยมาเคลียร์ครับ กิ่งไม้มันหลายพี่น้อง หลุนเอาครับผมตัวสีถึกบ่ถึกเอาเนี่ย ถ้าบ่ถึกกัด กลับบ้านมือเปล่าครับผม แต่ดีครับผมที่มันยังถึกครับผม ตาครับครับพี่น้อง วิ่งลงมาทางนี้ครับ เอา หมุนครับ หมุนปุยปุยครับผมพี่น้อง ก็สิมาได้ครับโอ้ ได้ ติดมีดดาบมาอีก พี่น้อง ครับผม ไก่นมอยู่ครับผมประมาณ 7 ขีดครับพี่น้อง ขันสู้ยังดีพี่น้องบ่ยอมเข่ากับ พ่อกระโดดลงมากอะพ่อได้เห็นหัวครับผม ใส่เลยครับปากครับ หมันคือเก่าครับผมมื้อนี้ นี่ครับ <laughs> มันครับผม เจอกันใหม่ครับผมพี่น้อง ใส่ จักหน่อยครับผมให้มัน ขนองซึกครับ <laughs> ให้มันได้ขนองซึกครับพี่น้อง มื้อหน้าไปสีมันๆครับผม ถึงเสียงมันสิบ่ดีกัดแต่ว่า มันกัดต่อเข่าด้วยครับพี่น้อง ต้องทันคอมเมนต์มาว่ามันเสียงบ่ค่อยดีส่ำใดครับผมเป็นไข่ไก่ส้นครับ กานี่ แต่ยังดีครับผมมันยังต่อเขาครับผมแต้มที่3แล้วพี่น้อง โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้กับหมานคือเก่าครับผม 4 โมงกว่าแล้วครับผมกลับบ้านก่อนครับผม